เป็นจังใดแน่สาวน้อยเพชรบ้านแพง เห็นบอสโจยมนินทร์ประกาศบอกวางสิว่า
อืม
ฤดูกาลหน้าขอจัดระเบียบยูทูบเบอร์ที่มาถ่ายหน้าเวทีหลังเวทีสาวน้อยครับเออเอาก่อนเขาสิเว้าถึงเรื่องนี้เขาขอเว้าถึงฤดูกาลนี้ก่อน
อืม อืม
เป็นจังใดแน่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
โอ
ก็จะปิดฤดูกาลแล้วนี่
้ใกล้จะปิดฤดูกาลแล้วนี่
ปิดเมื่อไหร่เฮ้อ
สิบห้ากรกฎานี่แหม ได้ข่าวว่า ช่วงวันเกิดน้อง
อ๋อนั่นเกิดน้องอุ๋งอิง
แม่นบ่ น้องวัน
อุ๋งอิงเกิดสิบสามแต่ว่าจัดสิบห้าคือพร้อมกันทีเดียวเลย
น้องสิบสาม อืม
มีเป่าเค้กวันเกิดอุ๋งอิงในงานด้วย
อืม แม่น ปกติทุกปีบอสโจเพิ่นจะจัดวันที่สามสิบเนาะวันเกิดเพิ่นสามสิบมิถุนายนนี้
อืม อืมวันเกิดบอสโจ
แล้วเพิ่นก็เลยเหมือนว่าเลื่อนไปจัดวันเกิดน้องอุ๋งอิ๋งพิเศษที่สุดเลยวันนี้ก็คือ
อืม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  อืม
งานใหญ่งานแบบว่า แจกงัวโตหนึ่งแจกทองอีกห้าหน้าเวทีห้าเซนออนไลน์อีกห้าเซนอืม
แจกทองสิบเซน เอาไว้ที่ห้าเซน ห้าเซนเป็นสิบเซน
แบบว่า
แล้วก็ในงานนะ เครื่องดื่มเอออาหารนี่ก็น่าจะฟรีเนาะ
อืม อาหารฟรี
มีอาหารให้กินด้วย
เออ นั่นแหละ แล้วเฮาเว้าถึงฤดูกาลหน้าเลยบ่เพิ่นออกมาโพสต์ล่าสุดนี่แหม
อืม อืม
คนคอมเมนต์หลายหลายให้ความสนใจแบบหลาย
อืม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 
เออบางคนก็แม่นค่ะ บางคนก็ผมก็อยากเว้าอยู่เรื่องนี้ผมก็บ่กล้าเว้าบางคนก็ว่าจั่งซี้แต่ว่าเพิ่น
อืมอืมอืม อืม ก็คือเรื่องที่เพิ่นโพสต์นี่มันบอกว่า
อืมเออๆๆแม่นๆๆ
ฤดูกาลหน้าขอจัดระเบียบยูทูบเบอร์ที่มาถ่ายหน้าเวทีหลังเวทีสาวน้อยครับ
ยูทูบเบอร์ เออ นั่นแหละ
อ่า
เราเว้าต่อเลย อ่ะ เราเห็นด้วย
อ่าขอขอเว้าถึงเรื่องนี้แน่ว่า เห็นด้วยบอเห็นด้วยนะอันนี้เห็นด้วย
แม่น เห็น เราเห็นด้วย
เพราะว่าจากที่เรามีประสบการณ์
จากที่เจ้าเออจากที่เจ้าไปหลังเวทีหน้าเวที
อ่า ประสบการณ์ไปทั้งหลังเวทีหน้าเวทีรู้สึกว่าถ้าจัดระเบียบได้อะก็จะดี
อืม อืม อืม
เนาะเขาจะได้หูว่าโซนไหนที่เข้าได้โซนไหนที่ยูอ่านักข่าวหรือยูทูบเบอร์ที่ไปถ่ายคือ
ไปได้
คืออยู่ได้อยู่ตรงเนี้ยจัดไว้ให้เลยอย่างเงี้ยก็ได้นะใช่ไหม
อยู่ตรงนี้ เออ จะได้บ่แบบว่าเราไปเอาในความรู้สึกเราเวลาเราถ่ายเราก็ย้านเพิ่นสิว่าเราอยู่บ่ตรงนี้ตรงนี้เราเกรงใจแม่น
อืม เกรงใจ อืม
เราเกิดความเกรงใจ ถึงเราถึงเราไปแล้วบอสโจรู้จักพวกเราก็จริง
อ่า
แต่เราก็ยังมีความเกรงใจอยู่เวลาจะถ่ายอะไรจะเอาไปลงได้ไหมตรงนี้ได้ไหมจั่งซี้แหมแหม
แม่นครับ อืม แม่น
เออ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดแนวนี้ดีเดะที่เพิ่นจัดระเบียบ
ดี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 
บางคน อ่า ที่ไปถ่ายเขาก็เข้าไปเลยไม่รู้ไม่ไม่ขอไม่อะไรก็มีไงเออ
อืม แม่น
บางคนเข้าไปก็ขออนุญาตอยู่แต่ว่า
อืม
คนที่ขออนุญาตเราก็ไม่รู้เหมือนว่าเราเหมือนเฮาสินะขออนุญาตไปถ่ายในเด้อจั่งซี้แต่ว่าเราก็บ่รู้ว่าเราสิถ่ายถูกถ่ายผิดถ่ายหยังเอาไปลงเพิ่นเวลาเพิ่นนั่งเว้าบางเทื่ออ่าเพิ่นบอกให้จบแล้ว
อืม ครับ แม่นแม่นแม่น
เพิ่นเว้าอันอันนั้นนี่ส่วนตัวเพิ่นเราไปถ่ายต่อจั่งซี้เราเอาไปลงมันอาจจะเสียหายเพิ่นหรือเปล่าจั่งซี้ก็มีแม่นบ่ล่ะ
อืม อืม แม่นครับอืม
ดีแล้วที่เพิ่นจัดระเบียบแบบนี้อือเราเห็นด้วย
แม่นครับและอีก แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
อืม
คือคนในองค์กรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงน่ะสองร้อยสามร้อยคน
เยอะ
แล้วมันจะมีช่วงชุลมุนหรือว่าช่วงที่เขาเร่งรีบอ่ะในการที่ว่าอ่าแต่งตัวแดนเซอร์ที่ต้องฟ้าวแรงขึ้นเวทีที่ใกล้จะโชว์แล้วอย่างเงี้ย
ใช่ เก็บของแต่งตัวเออ เออ แม่น
บางทีมันก็อาจจะไปยืนเกะกะเขาได้ แต่ถ้าจัดระเบียบจัดโซนให้ยูทูบเบอร์หรือว่าคนที่มาถ่ายหลังเวทีได้ก็จะดี
แม่น อืม อืม
อ่า แล้วก็แบ่งโซนเลยว่าโซนไหนเข้าได้โซนไหนอย่าห้ามอย่างเงี้ยจัดให้เฉพาะศิลปินอันเนี้ยก็อยากให้มีคือกัน
แม่น
แล้วก็มาพูดถึงหน้าเวทีหน่อย
เออ ๆ ๆ
หน้าเวทีเด้อพี่น้องเด้อเวลาน้องอุ๋งอิงออกมา เวลาบอสโจออกมา เวลาออกแม่ออกมาเนี่ยยูทูบเบอร์เต็มหน้าเวทีเลยอันนี้ก็คือเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ว่า
อืม เออเต็ม
เราเข้าใจ เข้าใจแฟนคลับที่อยู่ข้างหลังเรา แม่นบ่เข้าใจที่แฟนคลับที่อยู่ข้างหลังยูทูบเบอร์
อื ม ๆ ๆ ๆเข้าใจๆ ยืนบังจั่งซี้บ่เรายืนบังอา
แม่นว่าไปยืนบังเพิ่นลางเทื่อเพิ่นซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาเบิ่งแล้วแหม
อืม
แล้วบางคนได้บัตร เอ่อ ซื้อมาจองที่หน้าเวทีอะเพิ่นได้แหงนเบิ่งจั่งซี้อยู่แล้วพี่น้อง
อือๆ อืม
แล้วพอมียูทูบเบอร์นั่งตรงนี้ เออ ยืนอยู่ตรงนี้
อยู่ทางหน้าก็บ่เห็นเพิ่นก็แนมบ่เห็นอา
อา เพิ่นเบิ่งบ่เห็นเข้าใจ อืม
เข้าใจ เราก็อยากถ่ายใคร
ครับ
ๆ ก็อยากเข้าไปถ่าย ใช่ไหมล่ะแต่ว่าบางทีมันก็แบบว่า
แม่น
อ่า อาจจะบังเกะกะอิหยังเพิ่นหรือเปล่าจั่งซี้เนาะอืมนี่แหละ
อืม ครับผม
คอมเมนต์นี่ก็เลย
ครับ
มาเลยทีหนึ่ง
อืม
อ่าเพิ่นบอกแม่นคอมเมนต์ใต้โพสต์คนคอมเมนต์บักหลายหนึ่ง
อ๋อนี่คอมเมนต์ใต้โพสต์เลยใช่ไหม ครับ
ก็คือเห็นด้วยทุกคนนั่นแหละ
อืม
เห็นด้วยมาเยอะมาก
ครับ
แล้วคนนี้บอกว่าเห็นด้วยเรื่องนี้นี่ก็คือเรื่องใหญ่เลยว่าซั่น
อืม ครับ
ผมคิดมานานแล้วนะ แต่ไม่กล้าออกความคิดเห็น กลัวจะเป็นการก้าวก่าย
อืม
เพราะ
ครับ
คนเราอ่ะคิดไม่เหมือนกัน ระวังสิ เรื่องนี้รายละเอียดมันเยอะ บางคนก็ว่า อ่า ก็บางคนก็สักว่าจะถ่ายเนาะเออ
อืม
จะถ่ายถ่ายบางช็อตบางนู่นบางนี่ แต่ก็ต้องระวังกันนะ เพราะว่าเขาก็ดูกันทั่วโลกจังซี้แหมบางเทื่อ
อืมอือ ๆ อืม ใช่
อ่า ถ่ายน้องกินข้าวหรือว่าท่าทางบุคลิกผู้นั้นผู้นี้แม่นบ่ล่ะ
อืม อือ
มันอาจจะไม่เหมาะสมใช่ไหม
ๆ ๆ ๆ ๆ
เวลาเราไปถ่าย
ใช่ครับ
มันก็ไม่สมควรก็มีเวลาเขาเปลี่ยนชงเปลี่ยนชุดเวลาโป๊อย่างงี้เออ
ครับผม อา ใช่
มันก็ไม่ได้
แล้วก็คือมัน
จั่งซี้แหม
อย่างอีกหนึ่งคือว่าบางทีน้องพักผ่อนอยู่
อืม แม่น
อาบ
ๆ
บางทีน้องพักผ่อนอยู่ อันนี้ก็คือควรจะให้น้องพักผ่อนเนาะ
อืม
ควรจะไปถ่ายคนที่เขาพร้อม
อืม
หรือไปถ่ายหน้าเวทีก็ได้
แม่นแม่น
อะไรอย่างงี้ ควรที่จะแบบเขาเอิ้นว่า อาจจะ อยากจะให้
อืม
อยากจะให้เบิ่งตรงนี้นำจั่งซี้แหมเออ
เบิ่งตรงนี้นะแม่น ๆ ๆนี่คนนี้ก็ว่าสมควรอย่างมากบางคนน่ะเนาะ
เออ ครับ
น้องเขากินข้าวอยู่ก็ไปถ่าย เออความแบบว่าบางเทื่อเขาก็อาจอยากเป็นแบบส่วนตัวให้กินให้มันแซ่บเอออยากกินเออ
อืม อยากกินให้มันแซ่บแหมพี่น้อง คันมีคนมานั่งเบิ่งมันก็บ่แซ่บ เอาจั่งซี้ซะ
เออ แล้วเหมือนว่าเอาไปลงบาดนี้ภาพลักษณ์น้องมันก็เสียหาย
อืม อืม
เวลาน้องสิกินน่ะอิหยังจั่งซี้แบบธรรมดาของบ้านเราแหมของคนอีสานบ้านเราจะกินข้าวแบบว่าง่าย
อื อ ๆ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  ครับ
ๆ ใช่ไหม ไม่ต้องมา
ครับผม
ช้อนมาอะไรแบบว่านี่จับกินง่ายๆจั่งซี้นะ
ครับ
เออ น้องนอนน้องตื่นน้องอิหยังหลายจั่งซี้ก็ไปหาถ่าย
อืม
เพราะว่าช่วงนี้น้องคือคือกระแสแรงไง กระแสอุ๋งอิ๋งใครทำอะไรใครๆก็อยากเห็นแม่นบ่ล่ะเออ
แม่น อือ ๆ ๆ ๆ
เวลายูทูบเบอร์เขาไปจั่งซี้ก็ อ่า เออ ไปถ่ายไปอิหยังหลายแนวมันก็มีคนพูดมาเยอะมากเลยก็คือมันไม่เหมาะสมนะที่จะไปถ่าย
อืม ครับ อืม
เออ น้องกินน้องนอนน้องอะไรอย่างงี้มันเหมือนเขาไม่พร้อมให้เราถ่าย
เพราะว่ากระแส เออ กระแสสาวน้อยเพชรบ้านแพงน่ะมาแรงอีหลีปีนี้แล้วปีหน้าจะต้องมาแรงกว่านี้แน่นอน
อืม แม่น มาแรง
แล้วเข้าใจว่าพอกระแสมาแรงก็จะต้องควบคู่ไปกับยูทูบเบอร์ที่อยากจะมาถ่ายน้องอะไปลงใช่
เออ อืม แม่นใช่ใคร ๆ ก็อยากไปถ่ายอืม
พอน้องดังแล้วใครก็อยากไปถ่าย พอไปถ่ายเสร็จแล้วปุ๊บ
อืม
ถ้าไม่มีการจัดระเบียบ
อืม
หรือไม่มีการจัดโซนจัดอะไรให้แบบชัดเจน
อืม
อย่างเงี้ย มันจะกลายเป็นว่ามันวุ่นวาย
อืม
หรือว่ามันไม่เป็นระเบียบ
อา
อา มันอาจจะเป็นการ
เพิ่นก็เฮ็ดถูกเดะ
เรียกร้องแม่น
แล้วก็ในวงเพิ่นเพิ่นก็ถ่ายหลายนำเดะ
อืม ๆ ๆ
ลูกน้องเพิ่นก็ถ่ายหลายคือกัน เหมือนว่า
แม่น
ในวงก็เป็นยูทูบเบอร์เยอะมากเลยนะ ไม่ใช่แค่ว่าพวกเราจะไปอย่างงี้เออ
ครับ อืม
ดีแล้วแหละถ้าบอสโจเฮ็ดจั่งซี้ เออ มีบัตรเข้าแหน่ มีเป็นบัตรว่าเราเป็นยูทูบเบอร์มาถ่ายแหน่จั่งซี้ก็ดีเดะล่ะ
อืม อืม ใช
เออ แล้วก็เขียนไว้ว่าควรถ่ายตรงนี้ไม่ถ่ายตรงนี้จั่งซี้
่
จัดระเบียบแยกให้จั่งซี้นะเออเราก็จั่งสิเฮ็ดหยังสะดวกแหม
อืม ครับผมอืม
เวลาเราไปเราก็บ่แม่นว่าเราสิเฮ็ดสะดวกเดะเราก็เกรงใจเพิ่นอยู่แม่นบ่
แม่น ครับเกรงใจ
เออ
อืม
นั่นแหละ หน้าเวทีจั่งซี้เราก็ระวัง ระวังที่สุดแล้วค่ะเราไม่ใช่ว่าเราจะ
ครับ
เออ เป็นเด็กที่แบบว่าละลาบละล้วงอันนั้นไปถ่ายเพิ่นทั่วทีปแม่นบ่ล่ะอืม
แม่นครับ บางทีอันใดถ่ายมาเนาะ
อืมแม่น
บางทีถ่ายมา มานั่งดูคลิปแล้วมัน
อืม มันไม่เหมาะสม
มันรู้สึกว่ามันบ่เหมาะสม เราบ่กล้าลงก็มีเราก็ไม่ลงนะครับผม
อืมเราก็บ่ลงแม่น
อา
ก็คือแฟนคลับคนนี้ก็บอกว่าอยากให้ออกมาแบบว่าภาพสวยๆงามๆดีกว่า
อื
เออ อยากให้แบบว่าพ่อๆแม่ๆแฟนคลับเห็นภาพที่มันดูดีอะไรดีกว่าดีกว่าจะไปเห็นขนาดนั้นอะไรอย่างงี้
ม ๆ ๆ ๆ ครับ
เออ อย่างเช่นมันบางเทื่อน้องมีการแบบว่าเสียใจร้องไห้จั่งซี้
อืม
ไปถ่ายมาคนไห้อยู่จั่งซี้ บางทีมันก็
อืม ๆ
สงสารเขานะ เหมือนเอาเขามาประจานอะไรประมาณนี้
ครับ
มันก็มีแม่นบ่ล่ะ
อืมอืม
เออ มันก็เลย
ๆ ๆ
นี่แหละบางเทื่อน้องก็เป็นข่าวเห็นบ่เออ
อืม
แล้วก็โดนว่า
แล้วพอ พอเอามาลงแล้วบางคนเขาก็ไปโจมตีน้อง
อืม ใช่ๆแม่น
ไปว่าน้อง อะไรงี้ เอ๊ะ เอ๊ะแค่นี้ก็ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
แค่นี้เออ
เนี่ยคือ
แม่น อันนี้ก็บ่อดทนเป็นอันนี้แหน่น้อยหนึ่งก็บ่อดทนเห็นบ่เวลาขึ้น
เออ อืม
อัน
ฟีดแบ็กมามันก็มาตกอยู่ที่น้องทีเนี้ย
อิหยังเกาะอืม
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ๆ นั่นแหละเออ
อืม
ก็คือมัน มันโดนมาเยอะแล้วเนาะบอสโจเพิ่นก็เลย
ก็ ครับผม
เออ อยากให้แบบว่า นี่แหละ คนก็เห็นด้วย อยากให้มันเป็นระบบนี่แหละ
เออๆ ๆ ๆ ก็ คคงคิดว่าอย่างงี้ว่า
อืม
คงมีกระแสออกมา หรือว่าคน
อืม
มีคนที่ น อ่า บอกบอสโจแล้วแหละว่าควรจะจัดตรงนี้หน่อย
เออๆ
บอสโจก็คงได้รับรู้เนาะว่า มันมีกระแสตรงนี้ออกมาว่าควรจัดระเบียบยูทูบเบอร์
ใช่
เราก็มารอชมกันว่า
แม่น
คือฤดูกาลเนี้ยมันจะหมดแล้ว จะมาจัดตอนนี้มันไม่ทันอยู่แล้ว
แม่นบ่ทัน บ่ทัน
ยังไงกันก็ เออ ตอนนี้ก็คือโอเค
เออบอสโจ
ทำตามแบบนี้แหละ แต่มารอดูกันว่าฤดูกาลหน้า
เออ ฤดูกาลหน้า
พอจัดระเบียบแล้วจะเป็นยังไง แต่เชื่อว่าจะได้ช็อตได้ภาพมุมที่สวยงามแน่นอ้นอา
อา ไดๆ เออ
ในมุมที่เหมาะสมด้วยนั่นแหละว่า
ได้แน่นอนแม่น
เพราะเพิ่นสิจัดให้อยู่แล้วเนาะ
ๆ
อืม
ได้แน่นอนแต่ว่าก็
ครับ
ก็ดีแล้วแหละ มันจั่งสิบ่วุ่นวาย จั่งสิบ่ได้แล่นหน้าแล่นหลังคืออันนั้น
แม่น
เขาไปจัดระเบียบแบบนี้แหม
ครับ
เออ มันจะได้ง่ายต่อการทำงานของยูทูบเบอร์ด้วย
อืม
แล้วก็เออบอสโจเพิ่นเฮ็ดดีแล้วแบบนี้
ครับผม
จัดระเบียบขึ้นมาจั่งซี้
ครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนาะ
นั่นแหละ อืม
สุดท้ายนี้ในฐานะยูทูบเบอร์เราก็ถือว่าเห็นด้วยเห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับแล้วก็อยากจะให้ทำแบบนี้อา
เออ เห็นด้วยค่ะอา อืมอืม เชื่อว่าแฟนคลับสาวน้อยทุกคนก็ต้องเห็นด้วยแม่นบ่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ครับผม
คอมเมนต์แหน่เด้อค่ะ เห็นด้วยบ่เห็นด้วยเออเห็นด้วยแหน่เด้อ
ครับเห็นด้วยแหน่เด้อครับอืม
แต่ส่วนมากเชื่อว่าแฟนคลับสาวน้อยเพิ่นเห็นด้วยแน่นอนเพราะว่าเวลายูทูบเบอร์ไป
แม่น
เวลาพวกเราไปถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออ ก็เตือนๆมาอยู่ก็มีสำหรับ
ใช่ครับ
น้องๆเราอย่างงี้ก็โดนเตือนโดนว่าก็มีบางคนเขาก็ไม่รู้เนาะ
อืม ครับ ครับผม
เออ นั่นแหละค่ะพ่อแม่พี่น้อง
อะ ไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ไป อย่าลืมนะ ฝากก่อน
อืม
วันที่ สิบห้า กรกฎาคม ปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง จัดใหญ่จัดเต็ม
แม่น
แจกงัวแจกทองสิบเส้นพี่น้องครับ
งัว แจกทอง แม่น
อย่าลืมเด้อ แล้วก็อย่าลืมไปร่วมให้กำลังใจ อย่าลืมไปร่วมอวยพรวันเกิด แล้วก็เป่าเค้กน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับผม
เนาะ อา แล้วก็ให้กำลังใจออนไลน์หรือหน้าเวทีก็ได้เนาะให้กำลังใจบอสโจ
ครับผม
สาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งจั่งซี้แหมเออ
คร
มาลัยอัอนไลน์อะไรประมาณนี้อืม
บ เนาะโอเคครับ มาลัยออนไลน์เยอะอยู่แล้ว
เยอะอยู่แล้วก็ต้อง
แอบเห็นอยู่ว่ากำลังรวบรวมกันเลยอยู่ในบ้านฮักอุ๋งอิ๋ง
ใช่ไหมอืม
เราก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่ว่าเราจะไปให้หน้าเวที
ใช่ เอ
โอเค
อ เราต้องไปเซอร์ไพรส์หน้าเวทีให้ได้เนาะ
แม่น
มื้อนั้นเราต้องเตรียมตัวให้ว่าง
ครับผมอา
โอเค
สำหรับมื้อนี้เนาะ เราสองคนก็สิลาพี่ลาน้องไปแค่นี้แหละครับผม
อืม
พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
โอเค สวัสดีค่ะ